สวัสดีครับผมคมสัณห์ ทิพรัตน์นะครับ วันนี้ จะมา แนะนำวิธีการเซต เบอร์โทรศัพท์ที่โทร เร็วๆนะครับ สามารถ ที่จะเซตได้ทั้งหมดหกเบอร์นะครับ ตามรูปนะครับที่ผมชี้นี่คือ เรา ให้เป็นตัวที่หนึ่งเบอร์ที่สองเบอร์ที่สาม เบอร์ที่สี่เบอร์ที่ห้า เบอร์ที่หกนะครับ วิธีการไม่ยากครับ กดไปเลยครับ กดปั๊บเนี่ยมันจะขึ้นให้เราใส่เบอร์ ใส่เลยครับสมมติว่าใส่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ด สี่ สอง ห้า หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า กด save เลยครับ ฝั่งนี้ครับ save แค่นี้เองครับ วิธีการง่ายๆแล้วพอเราจะโทรออกเราก็ ยกหูครับ นะครับแล้วก็โทรเลยครับ แต่นี้ที่โทรไม่ได้เนื่องจากว่าผมไม่ได้ใส่ เครื่องนี้ไม่ไม่มีเบอร์โทรศัพท์นะครับเป็นแค่สัญญาณเน็ตอย่างเดียว แค่นี้เองครับ ไม่ยากครับ สมมติว่าเบอร์ที่สองนะครับเราจะเซตเหมือนเดิม กดเลยครับเบอร์ที่สอง กดคลิก ขึ้นคลิกปั๊บกดเบอร์โทรศัพท์ แล้วก็ save นะครับ save คือตำแหน่งนี้ถ้า back คือตำแหน่งนี้นะครับ back back กลับ แค่นี้เองครับ ขั้นตอนง่ายๆครับกับผมคมสัณห์ ทิพรัตน์สงสัยโทรมาเลยครับศูนย์ หก ห้า สาม ห้า หก เก้า หนึ่ง ห้า หนึ่งครับขอบคุณมากครับ